วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2566 เวลา 11 นาฬิกาที่สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยอง มีการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน นำโดยเรือตรีจำหลัดท้วมเจริญนายกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยอง เตรียมจัดงานคอนเสิร์ตการกุศลชื่อโครงการร่วมร้อยดวงใจสู่ทหารผ่านศึกจังหวัดระยอง ซึ่งจะมีการจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 17 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ห้องประชุมโรงเรียนบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง
เวลา 3 ปีบางเราจึงมาเริ่มประสานต่อการจัดคอนเสิร์ตนักร้องเพื่อชีวิต นิกนิรนามและ ลำยอง หนองหินห่าวของบุตรสมาชิกสมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยอง 4 เพื่อเป็นกองทุน ไฟไหม้บ้าน ตอนนี้สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยองเราก็ได้รวบรวมเงินได้จำนวนหนึ่ง เมื่อค่าย อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วัตถุประสงค์เพื่อ 1 เป็นสวัสดิการให้กับสมาชิก สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยองเสิร์ตบาวีเราไปช่วยพี่น้องทหารผ่านศึกของเราที่เจ็บป่วยป่วยติดเตียง ไล่ไปเลยครับ
แล้วมัน อันนี้มอดไหม้หมดแล้ว
ตัวบัตรเก่าครั้งที่แล้วที่เราเริ่มจัดคอนเสิร์ต จำหน่ายไปบ้างแล้ว สมาชิกหรือผู้ อุปการะคุณท่านใดที่ซื้อบัตรนี้ไป สามารถที่ไปใช้ในงานนี้งานไปจำหน่ายก็ช่วยอุปการะด้วยครับ ใช้ได้ทั้งบัตรเก่าและก็บัตรใหม่ ก็คือบัตรใหม่ครับ
บัตรเก่าจะเป็นสีม่วง กับสีแดงนะ สีเขียวกับสีแดงบัตรใหม่
ก็คือทั้งเก่าทั้งใหม่ใช้ได้เหมือนเดิม ใช้ได้เหมือนกัน
ขายเมื่อไหร่เนี่ย จะเริ่ม
ว่าวันนี้แล้ว
อันนี้เราแถลงข่าวเสร็จแล้วก็สามารถที่จำหน่ายได้เลยครับ
เริ่มจำหน่ายวันนี้ จบแล้ว
ครับก็คือ เราจะไม่รับเรี่ยไร คือแม่บ้านนี่จะไม่รับเรี่ยไรถ้าจะบริจาคเป็นสิ่งของก็มาบริจาคที่สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยองอยู่ที่วัดบ้านค่ายได้เลยครับ แม่บ้านเราจะไปขายบัตรอย่างเดียวเราจะไม่รับของบริจาค ของบริจาคนี่คือมาบริจาคที่สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยองที่เดียวครับ สมาคมทหารผ่านศึกจังหวัดระยอง เรา จัดคอนเสิร์ต ครั้งที่แล้วที่เราจัดไม่ได้เพราะเนื่องจากติดโควิดเป็นระยะเวลาประมาณ 3 ปี ช่วงนี้โควิดเบาบาง เราจึงมาจัดสานคอนเสิร์ตที่เราเคยพูดไว้ว่าเราจะจัดคอนเสิร์ต นิกนิรนามและ ลำยอง หนองหินห้าว เราไปจำหน่ายบัตรช่วย กรุณาอนุเคราะห์ด้วยนะครับ เพราะว่าเงินจำนวนนี้เราจะไปช่วยพี่น้องทหารผ่านศึกที่ ป่วยติดเตียงเพื่อเป็นทุนการศึกษา และเมื่อทหารผ่านศึกเกิด ภัยพิบัติต่างๆ หนึ่งรายตอนนี้บ้านไฟไหม้ หมดทั้งหลัง ตอนนี้เรารวบรวมเงิน ไปช่วย ภายในอาทิตย์นี้เราจะไปมอบเงินให้สมาชิกที่ไฟ ไหม้บ้านหมดทั้งหลัง และก็ ต้องขอความอนุเคราะห์ท่านช่วยสนับสนุนบัตรคอนเสิร์ตด้วย เพราะว่าเงินจำนวนนี้เราจะมาช่วยพี่น้องทหารผ่านศึก ของเรา ขอขอบคุณครับ